ดีๆจับเบิ้ลได้ดีเด้อ
บานนี้เอ้ยพิมพ์ใจมาได้บานเจ้าข่อยขันเจ้าหน่อยๆดอกเอ้ย
ขันบ่หลาย <laughs> เอา
ข่อยขอกราบแม่ข่อยในแม่ผู้ที่สอง ก็เมาหลายกันสิให้เนาะ
นั่นละอย่าเบาหลายจังว่ามันสิให้กันยังวะ
บ่ต้องให้หัวมันดอกเขาสิว่าเขาเป็นบ้า
ซ้ำนี่ก็ว่าบ่แห้งนั่นละ
เขาว่าเบิดบ้านตัวอาย
<laughs> ซ้ำนี่ก็ว่าแล้ว <laughs> แม่นบอกพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้าอีดี
เอากับบ้าเนาะ
<laughs> โอ้ย
แม่นว่าผู้หมวดคะ แม่นตัวน้องมาสั่นเอาเอ้ยพิมพ์ใจขึ้นมาแล้วบ้ากับบ้าเนาะน้องมาสั่น
สวัสดีครับเอื้อยครับสวัสดีครับ
บ้าแล้วรวยก็สร้างมันถอดตี
บ่เฒ่าจักถึงอีพิมพ์ใจก็ได้เห็นยามใดก็คือเก่า
โอ้ยคันกราบแม่เราว่าเป็นบ้ามันสิบ่เป็นหลายอยู่บ่
ครับ <laughs> บ่ได้เว้าบ่ได้บ้าเนี่ยกราบดอกเอื้อยบ้าแนวอื่นนะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับผม
เอ้ยพิมพ์ใจมามุกว่าสั่น แมวเขาโรงพยาบาลเอาเข้าต่อไปเลยเนาะเอ้ยเนาะโอ้ยเราหักเราห่วงเราว่ามึงอยู่จังไดมึงคือมิตรแท้สู้มือมึงคือมิตรแท้
เดี๋ยวนี้เจ้าก็เป็นคนเว้าความเก่าดูแต่บัด
เอากระเว้าตัวน้องหักเอื้อยเนาะ
คอยสงสัยแล้วได้บัดนี่
เท่าอะไรเอื้อยก็เป็นสิแล้ว
ว่า
นะครับเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับเอื้อยพิมพ์ใจอีกรอบนึงก็แล้วกันครับผมเอามวลต่อครับผมเจ้าต่อปะนี่
ค่ะดีค่ะ อะ ค่ะหลังจากที่ฟังลำเพลินไปแล้วมาเปลี่ยนเป็นลำเดินก่อนค่ะในช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติกักินข้าวกินปลากันไปนั่งฟังลำกันไปพร้อมผู้ใดฟัง บ่ท่านใดครบทุกท่านกับเปิดช่อง YouTube นะคะมีช่อง YouTube ของ หมอลำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยกะและกะหลายช่องอยู่นะคะแฟนๆนะคะ สิล่ำเดี๋ยวนี้ล่ะ แล้วมีแต่ซ่องเป่าซื่อๆเนาะเป็นแต่อยากล่ำอุบะ ขอแล้วว่า
เดี๋ยวคุณพ่อกำนันแล้วว่าบ่มีซ่องเป่าดอกแจ๊กน้อยก็โจกเบิ่งก่อนว่าซั่น
เป่าก็ให้ได้เป่าตั้งแต่แสกเนี่ยก็ไข่ซ่องก็ยังเป่าอยู่ เอามาฟัง นะคะก่อนแรกสายตาพิฆาตนะคะติดตามไปด้วยพ่อหมายคิดผิดกันแล้วกันค่ะ อาเน เคย ประสานตาอายขึ้นเดือนหงายฝากกระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวดปันแนวรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าคืนนี้ข้าวมองกันเป็นสบาน บอกโอ สู้ จากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอายส่องบ่ว่า โอ้ย นา ตามองตาพาโอระวายกว่า ตามองกันทำให้ใจละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตากันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์แต่มือจับลงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเข้าใจ มองที่ไรเหมือนดังโดนจังเงา มันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ตาเธอทุกเวลาจินตนารู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักตายไม่กลัวหัวใจฟาดเฟือน ตามองตาพาอุราวานชื่อ ใครจะฝืนถูกรักเกินปีเดือน ยิ่งนั้นบ้านรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันมันมามักมาลาดวาน มันร้อนรุนแทบจะทนไม่ไหวอีสบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายมาไอมาขาหรือมากากันแน่ มาไอมากาหรือมากากันแน่พอมองผิดเห็นแท้ในเมตตา ใจยันว่ายังมีเมฆมาบังประสาอย่างตาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เดือนลักดาเอาใจออกห่างไว้ให้ตาน้องอ้างหมอมาจองลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหาหมอสาวใดบ่อะไรตาหนอง ไอ้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมย เขามองผ่านทำให้เราไว้เกินยิ่งเขาไม่ประเชิญสายตาจริงใจ รู้ที่ว่าตาพี่พิฆาต มองแล้วบางอาจเป็นเพชรฆาตรักบา น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมไม่ฆ่าใจด้วยตา อยากก็เข็มทิ่มตาให้หมด จะได้ไม่สอดส่องเมื่อเป็นมา หมอสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มยัดตาแม่เจ็บกันมาตาย ได้ดาตาพิกะสองหน่วย ได้ดาตาพิกะสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยบ่เห็น ของแรง เอาให้แชมตาพิฆาทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้นะคะ ฟังต่อค่ะ ขอสาทกยกนิทานขึ้นมากล่าว เป็นเรื่องราวคนแก่เคยเสียมสอน พิมพ์ใจขอสาทกยกเป็นกลอน ขอสารความหมายที่แกสาว เป็นเรื่องวิปยกและโศกเศร้า พอแม่ก้าวได้ไปแกว่าฟ้า ลงรักสาวน้อยที่รู้กา ลูกในข้างพ่อจะจะทิ้งป่า คนโตเป็นหญิงได้5 ขวบ คนน้อยขวบเป็นชายหน้าสดใส อายุ3 ปีย่างเข้าไป พอตาไม้ที่ลูกเคยผูกพัน ในคืนนั้นผู้สาวล้างใจเบิ้งใจทั้งขาลูกน้อยโอ้โหคอยยังเอา เขาก็ว่าวกะรำปากเลยพี่บัดเธอนี้มาเฮือนเราแค่เขาว่าว จะสองเจ้าสิพาไปบังไงให้ในใจพอเจ้าหวังสิขาอีลี เป็นผีไกลตาข้างชาวบ้าน จัดการเอาจอบมาขุดลูก เพราะตัณหาความรักมาควบคุม รักร้อนรุ่มเหมือนอาและตามัว คุณลุกเลือกลองพอฟังได้ สบายพอประมาณท่วมหัว ลมสาวบาปกรรมเลยไม่กลัว จะฝังตัวลูกน้อยไปในดิน จึงบอกลูกร้อยคนอยู่ไกล ให้ลงไปอย่างไม่คิดขีดพวีแค่ พอเอาจอบลุกมาแล้วขูดดิน ที่ดินเห็นน้องตาน้อง ฟังเสียงห้องขอน้ำผู้เป็นพ่อยกมือสิเจ้าก็ขอทองขอจา ลูกกับพลาแม่ไปเห็นไปป่าเจ้าอย่าสาดินน้องให้เสตาบักกันน้อย ไม่คอยฟังเสียงที่ลูกหา จึงกะนาขุดดินเพื่อจะฝั ผู้พี่ตัวน้องชีวาวา น้ำตาลังยกมือขอพ่อพอที เสียงน้องรักลังใจแทบขาด ยังไม่อาจหยุดยั้งขอไว้ว่า เดิดลงหลุมกอดน้องในทันใด เพราะห่วงใยเลยไม่คิดชีวิตตอน ในหลวงกอดน้องไว้ในอก พี่น่ารักไม่คิดดูเหตุผล ฟังลูกเสร็จแล้วจะสองคน กับเรือนต้นไม้คิดเห็นทั้งเว้นกรรม ตอนพกช้ำแม่งอาสาเขาว่าเดี๋ยวสร้างสวดสาที่เอาได้จังใด แต่ลูกเจ้าเจ้าก็ยังขาได้ใจ คือพี่ขอให้หนีไกลไป คอยบ่เอาอย่ามาว่าเอา ฟังต่อค่ะขาดพี่น้องขาดใจค่ะ มอบให้กับมุกดาค่ะ ขอวิ่ง วอนบอกแน่นอนว่าไม่เคยรักใคร ตื้อตื้อคอนลมวันวอนตีต้องยอดพาย ใจน้องจะเป็นจังได้ หลับตาไปเห็นแต่หน้าพี่ชาย ลมพัดเชยลูกพี่เอ้ยน้องกอดหมอนแทนกาย นอนคิดถึงแต่หน้า หวนลังคิดมา น้องป้องเปิดนาย ขาดพี่น้องคงต้องตายขาดพี่ชายน้องคงกัดได้ ลมมีไม้ใบติกน้ำแนมน้องอ่อนไก่แก้มแท่หน้ารางสู่จืน ลมพัดปืนหนาวแห้งเด็ดเดียงคันในชายนอนเฮียแม่นหนาวก็ทนได้ ไกลไรไกลอยู่แดนใดสุดมูไอยังได้คำพูว่านางน้องขึ้นมา เขามาหนุ่มในนั้นก็ใช่ พูดให้ฟังเกินเอ่ยเป็นคำว่า เขาพูดเหมือนน้ำอ้อยน้ำตา ปากหวานเท่าไรแม่ก็จาง คนไหนใครๆไม่เหมือนละพี่ ชาตินี้ขาดพี่แล้วไม่ว่า มีแต่นับวันจะตรอมใจ ถึงอยู่ไหนอย่ามีกิจคิดระแวง เห็นแล้วใจมาแทบตายใจวน เพราะคุณใช่ว่าน้องปองแปลง ดีชั่วน้องไม่เคยนายแน่ จะคืนว่าแพงยังไม่เท่ารักเรา ทั้งมีเจ้ามาส่ง ได้ผู้นำจากเจ้าต้องมีนางสาขา ได้ขอบาทคนจริงขอใจแม่นว่างานอันใดซอยกันสุดล้น จนตามนางที่อาสาอาทับที่อีก5 ปีอยู่ได้ขันเจ้าว่าสิร้อง รอไม่กลัวกลมคืนเหมือนกลางคืนรอดวงสุริยา ฝันไฟอยู่ทุกวันเวลา ฝันเห็นหน้าเราราอาวรณ์ ห่วงพี่แม้แต่ยามนอนใจเราร้อนเหมือนดังความอ่อน ไม่แก่หัวใจมาพร่ำบ่น ไม่สนคนอื่นอีกเลย รักมาน้องจึงอยากจะเลยห่วงจังเลยจึงเอื้อนเอ่ยว่าชี ใจจริงบอกข้าวสาวนางรอตาอายบ่เคยได้เปลี่ยนแปลง คนสิแล นางข้าบอกว่าแต่ว่าใช้กับนางอย่าได้มีวันแหลก ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆม่วนปะคะ โอ้ยสร้างบ่ว่าบ่ใส่สิได้เศร้า <laughs> ค่ะขอบคุณเลยค่ะนะคะกินข้าวกินปลากันไปน้ำฟังล่ำอันมวนๆนะคะบอแมนฟังตั้งแต่พิมพ์ใจจักน้อยสิได้พอกับรุ่งฟ้ากุราชัยค่ะแต่ตอนนี้มาฟังพิมพ์ใจก่อนนะคะ ตามที่ขอมากและกันแฟนๆเพิ่นบอกว่ามาฟังอาวอนเจ้าพ่อพระล้านชัยติดตามบ่หวงแต่อย่ากวงกับเขียนตามที่ขอมากและกันค่ะ